อ่าผมชื่อ ผม ผมชื่อนายเทพณรงค์เจริญเกียรติ อยู่หมู่บ้านพูนทรัพย์ ตำบลทรัพย์สมบูรณ์ อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี บ้านเลขที่เจ็ดสิบหก หมู่บ้านพูนทรัพย์นี่แหละผมขอภูมิใจมากที่สุดเลยเนี่ยผัวผมนี่ได้ ทบครึ่งของครึ่งเลยเนี่ยผมภูมิใจมากเลยนะที่สุดเลยเนี่ยผมผมอยากจะได้อีกมันดีจริงๆเลย ผมว่าจะเอามาใส่มันข้าวโพดอีกใส่ข้าวอีกเมื่อไหร่จะเอามาให้ผมไม่เมื่อไหร่จะเอามาส่งให้ผมอีก
นี่ล่ะค่ะผลลัพธ์ของเกลือจืดของนายกดิษฐ์วังชะโอนที่ได้ผลเกินคาดเหมือนได้ห้าเท่าเลยค่ะตัวนี้ ดีมากๆค่ะ
มันบาปอย่าไปตีหัวยาย
ดกมากค่ะพอใจมากของนายกดิษฐ์วังชะโอนค่ะ
ก็ไม่ได้อยากให้เชื่อ อยากให้พี่น้องใช้ ท่านใช้ของผมท่านซื้อไปเท่าไหร่ก็ช่าง ไม่ได้ผล ผมคืนเงินให้ครบพร้อมกับดอกเบี้ยที่เสียเวลาไป